ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เด็กๆเขากำลังเต้นในชุดประจำเผ่ากะเหรี่ยงพร่งครับเป็นกิจกรรมที่ผู้จัดงานพยายามจะให้เด็กๆเขามีส่วนร่วมได้ออกมากล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็ภูมิใจในชาติพันธุ์ของตัวเองนะครับและยังมีกิจกรรมการแข่งขันทอผ้ากะเหรี่ยงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยมีการแข่งขันทอย่ามครับพอพูดถึงย่ามเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาวกะเหรี่ยงนะครับเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆมีลวดลายที่แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นส่วนลวดลายผ้าที่บ้านแม่ขนาดบ้านดอยยาวเนี่ยถือว่าเป็นฝีมืองานทอที่ยังคงรูปแบบเดิมนะครับที่ใช้กี่ทอเอวและลวดลายผ้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวส่วนเส้นใยผ้าและสีสันก็มาจากธรรมชาติคงกลิ่นอายและบอกเล่าวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงครับ
ผ้าทอกะเหรี่ยงแม่ขนาดดอยยาวปะเลาไม่ใช่บงผางเนี่ยคือเป็นกลุ่มเดียวกันเลยค่ะจะเป็นงานจกงานลายจก ที่ที่ใช้วิธีการจกบนฝ้าย แล้วก็มีการตกแต่งด้วยลูกเดือย ค่ะซึ่ง มันไม่มีไม่มีไม่มีที่ไหนที่ที่ทำแบบนี้อย่างเช่นพระบาทห้วยต้มเนี่ยก็เป็นชุมชนกะเหรี่ยงเหมือนกันอำเภออำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนี่ย ก็เป็นในเรื่องของการจกลายแต่ไม่ได้มีลูกเดือยผสมอยู่เลยแล้วเขาก็ส่วนมากก็จะใช้ไหมประดิษฐ์เส้นเล็กค่ะเสื้อผ้าเขาก็จะเป็นสีสันที่พริ้วไหวได้แต่ของเราคือเป็นเป็นงานทอแบบใช้ฝ้ายค่ะแล้วก็เอาลูกเดือยผสมลงไป
ซึ่งวันนั้นผมประทับใจจุดนี้ว่า
งานนี้จัดขึ้นครั้งแรกนะครับเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงเจ็ดหมู่บ้านในตำบลทากาศอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนที่นับวันวิถีก็จะค่อยๆถูกกลืนหายไปจากชีวิตความเป็นเมืองครับ
อยากจะจัดงานตรงนี้ อำเภอแม่ทาเราเองถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทุกคนไม่คิดว่าจะมีกะเหรี่ยงอยู่แต่วิถีชีวิตของที่เนี่ยยังอยู่ด้วยความเรื่องของอัตลักษณ์นะครับโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเนี่ยชาวกะเหรี่ยงอำเภอแม่ทาบอกว่า น้องผู้หญิงอายุสี่ขวบขึ้นไปต้องทอผ้าเป็น น้องๆทุกคนก็จะต้องฝึกการทอผ้านี่คืออัตลักษณ์ที่งดงามของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงซึ่งผมบอกว่าอัตลักษณ์เหล่านี้ถ้าพวกท่านไม่ส่งเสริมไม่รักษาวิถีของตัวท่านเองใครจะช่วยรักษาท่าน
งานพร่งเงงพระดูหรือว่างานวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงอำเภอแม่ทาแม้ว่าจะจัดผ่านพ้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจวิถีชีวิตการทอผ้ากะเหรี่ยงช่วงนี้เขามีการรวมกลุ่มทอผ้าที่บ้านดอยยาวแม่ขนาดครับมีสมาชิกกว่าหนึ่งร้อยคนถ้าอยากจะไปเยี่ยมชมก็สามารถไปที่หมู่บ้านนะครับอุดหนุนชาวบ้านกันได้ตอนนี้ก็มีช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายครับรวมทั้งผ่านทางออนไลน์ด้วยครับ